How to แต่งหน้าลุคแบบ glam glam แบบนี้ สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ มาแต่งตามไปพร้อมกันนะคะ
อันดับแรกเลยค่ะ เราก็มาบำรุงนะคะริมฝีปากด้วยลิปบาล์มค่ะ แล้วก็สเปรย์น้ำแร่เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวหน้าจาก Hourglass นะคะ จากนั้นค่ะก็มาต่อกันที่กันแดดจากโคเซ่นะตัวนี้นะคะทำให้ผิวหน้าแบบชุ่มชื่นดีมาก แต่งหน้าสวยมากละมุนนีสุดๆนะจ๊ะ แล้วก็เป็นรองพื้นตัวดังนะจาก Tom Ford นะคะ ที่ช่วยให้แบบกระจายแสงได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ Shade and Illuminate ค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้นะสีรองพื้นมันเข้มกว่าหน้าขวัญนิดนึงนะ มันก็เลยจะออกมืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น contour แล้วก็ไฮไลท์แบบเนื้อครีมจาก Tom Ford เหมือนกัน ต่อมาค่ะที่แป้งฝุ่นนะเป็น translucent นะคะ หรือว่าแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะจาก Hourglass แล้วก็ตัวนี้ Face Palette ตัวนี้ชอบมากนะ สีสวยมากจาก NARS ค่ะ จะออกเป็นโทนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลส้มๆนิดนึงนะคะ ขวัญก็จะใช้สีอ่อนสีกลางสีเข้มนะคะ ไล่ตามคลิปเลยค่ะ ก็จะทำให้ดูมี layer นะมิติมากขึ้น จากนั้นเขียนขอบตานะคะ ให้แบบคมชัดแล้วก็ใช้สีน้ำตาลค่ะ เขียนเฉพาะขอบตาบนนะ ติดตาข่ายตาสองชั้นนิดนึงนะ จะได้แบบดูชั้นตายกนิดนึง แล้วก็ปัดแก้มจาก For You Too สีออกโทนส้มๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ต่อด้วยลิปสีนูสจาก MAC นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวดีอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ก็คือมาสคาร่าเขียวปัดทั้งขนตาทั้งขนคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ไฮไลท์นะคะ แต้มจุดกระทบแสงอีกรอบหนึ่งฉีดน้ำหอม Jo Malone หอมๆนัวๆอีกหนึ่งกลุ่มไปค่ะ ออกไปข้างนอกได้ สวยและจบ